จะเป็นกรมทหารพรานที่ 22 นะครับ มาเลยนะครับ น้องๆที่เดินทางมาถึงพื้นที่ บุงตะหลัวหรือว่าเข้าตรงกันมาลานนวมินทร์เลยนะครับลานนวมินทร์ ตอนนี้เปิดลงทะเบียนแล้วนะครับ เปิดลงทะเบียนแล้ว เตรียมเอกสาร อยู่ในตำแหน่งที่ชัดเจน ตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับติดหน้าอกแล้วก็ อย่าให้หล่นหายเป็นเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับตัวนี้ก็ จะใช้ตรงไหนบ้าง 1. ทดสอบร่างกาย 2. สอบภาควิชาการ 3. สอบตัวนี้จะติดหน้าอกเราตลอดนะครับ เมื่อสอบสัมภาษณ์เสร็จเท่านั้นนะครับค่อยส่งคืนให้กับ คณะกรรมการ ได้รับหมายเลขเสร็จนะครับ น้องๆก็จะมาที่ศาลาด้านซ้ายมือนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่รออยู่นะครับ ทั้ง3กลุ่มนะครับ จะมานั่งรอฟังคำชี้แจงการทดสอบร่างกาย เจ้าหน้าที่ก็จะสาธิตในท่าที่ถูกต้อง ที่เขาจะนับเป็นคะแนนให้นะครับ หรือว่าเราเรียกว่าซิทอัพนะ ภาษาอังกฤษ <laughs> ซิทอัพนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับ ได้ รับหมายเลขติดหน้าอกแล้วก็ น้องๆก็จะมานั่งรอที่ศาลาหลังซ้ายตำแหน่งที่จะ ชี้แจงอธิบายในการทดสอบร่างกายในเช้านี้นะครับ แต่ละท่า จะมีการสาธิตท่าที่ถูกต้องให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ช่วยกันน้องๆนะครับ เข็มกัดติดหน้าอกให้อยู่ตำแหน่งที่ไม่เป็นอุปสรรคในการทดสอบร่างกายนะครับ และ นะครับอย่าให้เป็นอุปสรรคในการทดสอบของเรานะครับ อย่าให้ จากอุปกรณ์กลายเป็นอุปสรรค ของมีค่านะครับ พวกโทรศัพท์พวกอะไรเก็บนะเนี่ยเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกโอ้ยไม่ไหว นะครับ เพราะฉะนั้นท่าน ระบบของเรานะครับ ทรัพย์สินเงินทองต่างๆกระเป๋า พกตังมา300,000นั่นไงโอ้ นะครับ ผมบอกแล้วว่าบางครั้งอุปกรณ์มันกลายเป็นอุปสรรคเนี่ยถือว่าพลาดแล้ว มันมากับเราแท้ๆแต่เราเอามาเป็นครับนาฬิกา สมาร์ทวอทช์ของนี้ออกกำลังกายอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าอย่างเป็น อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารพวกนี้นะครับกระเป๋าสตางค์นะครับ ควรเก็บไว้นะครับ การทดสอบร่างกายนะครับ สกอร์ที่ดูนี่เป็นแนวทางนะครับเวลาได้ดีที่สุดในการวิ่ง ดันพื้นได้มากที่สุดซิทอัพได้มากที่สุด หรือลุกนั่งนะครับ เพราะฉะนั้นสกอร์ก็เป็น พื้นสัก100อย่างเงี้ย โดนมองแล้ว ซิทอัพ150อย่างเงี้ยโอ้ เข้าตาแล้ว จะเป็นทหารแล้วครับจะเป็นทหารแล้วตรงต่อเวลาหน่อย นะครับ ตามหลักจริงๆเนี่ยต้องมาเผื่อด้วยซ้ำไปนะครับ เก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับฝากญาติเอาไว้นะครับพวกโทรศัพท์พวกนี้ เราเทสร่างกายเราไม่ต้องใช้มันหรอกนะครับห่างมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ฝากญาติไว้หรือเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ สำหรับเครื่องมือสื่อสารของเรา เป๋าสตางค์นะครับอันตรายเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย อยู่ตรงไหนผมไม่รู้นะครับ ความปลอดภัยแต่ละคนอยู่ที่ มุมมองนะครับ ฝากเพื่อนไว้ ประชาสัมพันธ์นะครับแถวซ้ายมือสุดกรมทหารพรานที่6แถวกลาง เมื่อน้องๆได้ หมายเลข ผู้เข้ารับการทดสอบติดหน้าอกแล้วก็ใบสกอร์ลงคะแนนเรียบร้อยก็ ลงรายละเอียดในใบสกอร์นะครับ ลงรายละเอียดในใบสกอร์นะครับ สาวนั่นแหละที่คำนำหน้า ให้ชัดเจนให้ถูกต้องนะครับ สองหกมาครับแถวซ้ายมือครับน้องครับ กรม26แถวซ้ายมือนะครับแถวซ้าย เจ้าหน้าที่ของเราจะนั่งรอให้การบริการอยู่ที่โต๊ะนะครับสังเกตว่าผ้าพันคอจะ บอกฝ่ายชัดเจนนะครับ สีแดงเหลืองแล้วก็สีม่วงก็คือ23เอกสารชัดเจนที่ จะเป็นใบลงสกอร์ลงคะแนนของเราก็มานั่งรอนะครับที่ศาลาด้านซ้ายมือนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะชี้แจงแนวทางการปฏิบัติต่อไปนะครับ เมื่อลงทะเบียนครบแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการทดสอบนะครับก็จะมีการ คอ แดงเหลืองกรมทหารพราน26ม่วงกรมทหารพราน23นะครับน้องๆมีเป้าหมายอยู่แล้ว ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เรามาทดสอบครั้งแรกนั่นแหละเรารู้ดีอยู่แล้วนะครับ น้องๆที่มาช้านะครับถ้ามาช้าแล้วอย่าเดินนะครับเราช้าแล้วอย่าเดิน บอกเจ้าหน้าที่ครับกรมไหนจะเข้าถูกตำแหน่งนะครับรายงานตัวจะได้ ต้องก็ได้อะไรหล่นครับอะไรหล่น ตั้งหล่นแล้วมั้งเนี่ย ครับโอ้ของแท้เลย <laughs> เจ้าหน้าที่ท่านจะได้แนะนำแนวทางการปฏิบัติให้เราทราบนะครับ
จากนั้นเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างจาก กรรมการนะครับที่ถูกต้องนะครับ ว่าแบบไหนถูกต้องไม่ถูกต้องจะนับหรือไม่ขอให้ทุกคนอยู่ในท่าเตรียม เข่าซ้ายตั้งพื้นขาขวาเหยียดตึงลำตัวตั้งตรงนะครับแขนตึงสายตามองไปหน้านะครับ พอบอกว่า ปี๊ดนะเป่านกหวีดปี๊ดชักขาซ้ายออกมานะครับเพื่ออยู่ในท่าเตรียมนะครับ เตรียมนะครับ ที่ท้ายเริ่ม 1 2 3หยุดนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรงหรือ ทำไปจนกว่าจะพอนะครับฉะนั้นถ้าพอแข่งไม่จำเป็นต้อง ว่าทำให้ทำเท่านี้พอขอให้ทำท่าที่ไม่ถูกต้องนะครับอย่างนี้ท่าถูกต้องนับให้นะครับ
ลงไม่สุดไม่นับ
ไม่นับนะ
ลงไม่สุดไม่นับ ลงไม่สุดไม่นับ
ถ้ากรรมการเตือนนะครับหรือผู้ช่วยกรรมการเตือน1 2 3แล้วไม่ทำตามให้อกแตะมือนะครับกรรมการหลักก็จะไม่นับให้นะครับฉะนั้นนะครับ คืออีกท่าหนึ่งนะครับท่าเตรียม นะครับพักได้นะครับพักได้ยืดได้แต่ว่าห้ามเอาแขนออกจากพื้นนะครับยืดได้นะครับโก่งตัวได้แต่ว่าถ้าจะทำเมื่อไหร่ให้กลับอยู่ท่าเตรียมเหมือนเดิมก็แรงดี ไม่ต้องเอาขาหรือเข่าชันพื้นก็ได้นะครับไม่ว่ากันแต่ถ้า คิดว่าเอาเข่าชันพื้นแล้วแต่ทำไม่เยอะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นท่าผู้หญิงนะครับท่าเตรียมท่าเตรียมคือท่านี้นะครับเข่าตั้งพื้นประมาณ 4-5 องศา นะครับเสร็จแล้วพอเข่าปิ๊ดปิ๊ดที่สุดท้ายได้ทำเลยนะครับหน้าอกแตะมือผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยหญิงนะครับ
1 2 3
หยุดนะครับที่ท่าถูกต้องนะครับผู้หญิงนะครับลงไปยุบหน้าอกแตะมือหรือส่วนใดส่วนหนึ่งสัมผัสมือของกรรมการนะครับ กรรมการผู้หญิงจะเตือนนะครับเตือนครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ไม่ทำตามนะครับก็กรรมการหลักก็จะไม่นับให้นะครับแล้วก็เสียคะแนนไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ การทดสอบนะครับ นอนลงไปชันเข่าขึ้นมา45 องศา ศอกนะครับแขนวางบนเบาะนะครับวางบนเบาะให้สนิทนะครับเสร็จแล้ว ถ้าเตรียมหรือท่านี้นะครับ เป่าปี๊ดนะครับ พอปี๊ดท้ายขึ้นมานับหนึ่ง
2
หยุดก่อน นะให้หน้าอกขึ้นมาตั้งฉากนะครับแตะกับเข่า นะครับแตะกับเข่า ศอกลงไปตีพื้นนะครับจะนับให้นะครับ1 2 3แต่ถ้าขึ้นมา อกไม่ถึงเข่าเราจะไม่นับให้เตือนครั้งที่หนึ่งขึ้นไม่สุดลง ลงไม่สุดศอกไม่ตีพื้น ให้ดังนะครับเสียงดังจะนับให้นะครับฉะนั้นนะครับขอดูให้ถูกต้องอีก3 ครั้งเริ่ม
1 2 3
ถ้าเหมือนกัน นะครับ มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ สุดท้ายนะครับ
เจ้านายมา นี่ถือว่าพวกน้องจะเทสไปเรื่อยๆนะครับ รอแม่ทัพท่านมา เรื่องของ ตามที่รองท่านบอกไว้เมื่อกี้นะครับเวลาที่ประชามาท่านทำยังไง คัดนู่นคัดนี่ เอาชีวิตเราก่อนนะ มันไม่ใช่สอบครั้งเดียวนะ มีการเปิดรับสมัครเรื่อยๆ เราต้องเอาชีวิตเราไว้ก่อน ไม่ใช่วิ่งไปแล้วหัวใจวายตาย
นั้นก็ ขอให้ทำให้เต็มที่นะครับเตรียมร่างกายให้เต็มที่นะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากกรม22ก่อนของ น้องผู้หญิงก็เตรียมตัวนะครับโดยการทดสอบจะเข้าทีละ6คน นะครับ6คนแรกเป็นชุดแรกนะครับคนที่7จนถึง12จะเป็นชุดที่2นะครับ ทั้ง12คนลุก คนที่1ถึงคนที่6
ชุดที่3ฝั่งนี้นะครับผู้ชายนะครับปิดปิดปิดคือทำพร้อมกันปิดสุดท้ายคือจบพร้อมกันนะครับ จัดท่าเตรียมเรียบร้อยนะครับขาซ้ายตั้งพื้นขาขวาเหยียดตึง แขนนะครับแขนก็คืออยู่ในท่าเตรียมนะครับขาขวาเหยียดตึง ไปจุดไปจุด ผู้หญิงคุกเข่าครับ <laughs> โทษทีนะครับ
3 4 5 7 8
1 นาที 40 1 นาที 50 52 53 54 55 56 57 58 59หมดเวลา เสร็จแล้วนะครับกรรมการเสร็จยื่นรับใบสกอร์แล้วเดิน พร้อมนะครับ พร้อมนะ เริ่ม ผู้ชายฟังด้วยนะครับผู้ชายครับ ช่องที่ให้เราเซ็นชื่อนะครับเป็นชื่อเราเซ็นที่เรียบร้อย นะครับอย่าไปเซ็นชื่อตรงช่องกรรมการนะ ไม่เกี่ยวว่ากรรมการอย่าไปเซ็นครับนะเซ็นชื่อที่เราเซ็นนะครับช่องที่เราเซ็น นะครับ นั้นจะไม่เสียเวลานะครับ1 นาทีผ่าน ใครทำเสร็จแล้วยืดเหยียดได้นะครับยืดเหยียดได้นะครับผ่อนคลายผ่อน1 นาที 30 วินาที1 นาที 50 วินาที51 52 53 54 55 56 57 58 59หมดเวลา ครับ พร้อมนะครับ ปิดปีดนะฟังนะครับอย่าขาตึงนะ พร้อมตึง เริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่สุด 20 21 2 3 4 5 6 7 8 9 30 31 32 3
1 นาทีผ่าน
3
นายศ ไปถึงแล้วยื่นใบสกอร์ให้กรรมการนะครับ ฟังผู้หญิงนะครับฟังเสียงนกหวีดฟังด้วยนะครับ ปี๊ดทำพร้อมกันเลยนะครับ ผู้หญิงฝั่งผู้หญิงครับนอนลงไปครับ นอนลงไปครับน้องเสื้อขาวนอนลงไปครับ ท่าเตรียมท่าเตรียมครับ พร้อมนะครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 27 28 29 30 31 32 33 34 35 40 42 3
58 59หมดเวลา นะเดิน ไปนั่งพักตามลู่เลยครับตามช่อง1 นาที 30 วินาที
6 27
คนที่สามอ่ะคนที่สามอ่ะ
28 29 30 31 32 33 34 5 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45เยี่ยมไปเรื่อย
ปัน
46 47 48 49 50 1 52 53 54 55 56 57 58
1 นาทีผ่าน
59 60ไปเรื่อย 61พักแกะไป 62 3 4 5 6 6 7
1 นาที 30 วินาที
8 9
1 นาที 40 วินาที พร้อมไหมคุณนายศ พร้อมนะครับฟังเสียงนกหวีดนะครับ1 นาที1 นาที 30 วินาที1 นาที 40พร้อมไหมครับพร้อมไหม พร้อมนะ ฟังเสียงนกหวีดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9ขึ้นในสุด20 21 2 3 4 5 6 7 8 9 30ขึ้นในสุด31 32 3 5 36 37 38 39 4 41 2 43 4 6 7 8 49เท้าชิด 50 52 53
1 นาที
54เท้าชิด 55เดือนครั้งที่1เท้าชิด 52 53 53 54 55 56 56 57 57 57 ครั้ง
1 นาที 30 วินาที 1 นาที
40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 50
1 นาที50 51 52 53 54 55 56 57 58 59
เริ่ม 1 2
หลังไม่ตั้งฉากไม่นับ
4หลังไม่ตั้งฉาก3 4 5 6 7 8 9 10 7 2 3 4 5 6 7 8 9 40 1 2 3 4 5
พร้อมนะครับสองฝั่งพร้อมนะครับ ฟังเสียงนกหวีด
เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
1 นาที 1 นาที 30 วินาที1 นาที 40 นาที 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59หมดเวลา โอเค ฟังนกหวีดนะครับ 55 56 57 58 59หมดเวลา ครับฟังเสียงนกหวีด เตรียม 1 นาที 30 วินาที 1 นาที 40 วินาที 1 นาที 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 หมดเวลา